สวัสดีทุกคนนะผมช่องเลิฟจูเมคือโคตรดีใจเลยอ่ะ เราสามารถ แต่งตัวได้แล้ววัฒนธรรมทั่วโลก โคตรดีใจเลยทุกคน คือแม่ลงมานานตอนแรกแม่อะไปฟังข่าวมาว่าตอนแรกอะแม่บอกเขาบอกว่าประมาณ อืม ห้าทุ่มของประเทศไทยแต่ ของประเทศอังกฤษตอนนี้สี่ทุ่ม คือ โคตรดีใจเลยเมื่อกี้กรี๊ดลั่นบ้าน นี่ โคตรกรี๊ดไอ้ตรงนี้ด้วย โคตรดีใจตรงนี้ว่าเขาสืบทอดวัฒนธรรมเราเหมือนกันเพราะว่าคนไทยอ่ะชอบเล่น Dress to Impress ไม่ต้องไปทำชฎาแล้ว ไม่ต้องทำชฎาแล้วทุกคน อยากดูตอนที่พี่จุ๊บแจงแต่งตัวมากเลย เพราะพี่จุ๊บแจงไม่ได้เลิศ มีฟิลิปปินส์ คือมันจะมีกำปงแบบ กำปง กระโปรงอันเนี้ยจะเอาไปทำชิงช้าสวรรค์ เอาไปแต่งเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ก็ได้ และฮาลาลาคาเตีย เขาบอกว่ามีผ้าไทยด้วย นี่หรือเปล่าผ้าไทย โอ้ยแบบดิโอ้ยนี่ไงผ้าไทย ผ้าไทยคือเหมือนในรูป เหมือนที่วัฒนธรรมบ้านเราคือโคตรดีใจเลยที่เขาสืบต่อวัฒนธรรมบ้านเราด้วย งอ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 ชุดนี้เหรอ มันคือฉันอยากแต่งเป็น ไม่มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ สามพันห้าพอปะ มุงลิเกฮามา ใครเห็นแปลงนำมาแปลงคิดแก้ คือเราสามารถเปลี่ยนผ้าคลุมเองได้เลย คือโคตรดีใจเลยทุกคน Dress to Impress คือโคตรเก่งอะ ทำได้ยังไงไม่รู้ขนาดเราสร้างแบบเรายังสร้างแบบไม่ได้เท่านี้เลยอะ ลาลาลางององอ มาเกาฟันโนแล้วงูได้ยินเสียง ลาลาลาเลื่อยเลื่อยมา และหนูอยากมี เฮลีไปมาเกาฟัน อยากได้เครื่องหัวค่ะ อุ้ย ว้าว บุงา ไอ้รูปเมื่อกี้เหมือนตอนที่เปิดเลยที่นางเอกเดินมาแล้วมีคนถือร่มให้อะ บุงา ว่าโอเอโออา งดงามตรึงตาวิวาปันดาการ ดินแดนสวรรค์บุลันลัน <coughs> เขาก็เสีย รู้เลยเพราะมีจุดสีแดงตรงกลาง โคตรดีใจอ่ะ จะร้องไห้เดทวีตเพชรทำถึงเกิน อยากดูพี่จุ๊บแจงแล้วอ่ะ พี่จุ๊บแจงจะตะลึงมากเพราะมีประเทศไทยด้วยแต่พรุ่งนี้เชื่อไหมพอฉันไม่ดูพี่จุ๊บแจงพี่จุ๊บแจงลงคลิปเลย พี่จุ๊บแจงที่เป็นเพื่อนพี่แป้งอะทุกคน ใครชอบดูกันบ้างพอแบบพอพี่จุ๊บแจงแต่งตัวใช่ไหมแบบมันเข้าหัวเราเลยอะแล้วเราก็จะไปทำตามเขาไง ละละละงองอแล้วแต่งเป็นขาวน้ำเงิน เฮ้ยแบบคือตรงนี้ไม่มีใครแต่งของที่แบบมันอยู่มานานแล้วแต่งแต่ตรงที่แบบ อืมแต่งแต่งแค่ที่ตรงอัปเดตใหม่ เฮ้ฮัชชา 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 ฮัตติยายายาแฮปติยา มุงลิเกฮาเฮมาจากเฮ้ นำมาแปลงนำมาแปลงคิดแก้ไข คือโคตรดีใจอ่ะ ถ้าเขาฟังไม่ออกนะ คือ เดี๋ยวเขาก็ไปเปิด Google Map แหละเออ อยากพูดว่าขอบคุณที่สร้างแบบนี้ขึ้นมาคือพอเขาสร้างมาปุ๊บฉันเล่นปั๊บเลยเพราะว่าเขาสร้างมาตอนสองพันยี่สิบสามคือว่าเออสองพันยี่สิบสี่สิเออ เออ โคตร so cute อะ คือตอนแรกคิดว่าห้าทุ่ม รอมาเป็นชั่วโมงเลยเว้ย คือฉันอุตส่าห์เข้ามาเล่นตั้งแต่หนึ่งทุ่มเพื่อมารอ เออที่จริงของเราอันนี้เป็นอันนู้นที่เราใส่โค้ดเออมีข่าวดีจะมาบอก เออโค้ดที่เป็นจีนอะโค้ดที่เป็นจีนที่ทุกคนเห็นอะ จีนที่เข้ามาตอนตรุษจีนปีที่แล้วอะ เขากลับมาให้ใส่โค้ดแล้วเว้ย อันนี้คือได้ได้โทรศัพท์มา ตอนสองพัน ตอนสองพันยี่สิบห้าเดือนมกรา แต่ไอเดียเขาอะ มามาตอน มาตอนไหนวะ มาตอนสองพันยี่สิบสี่ แล้วเขาอะหมดไปแล้ว คือแบบนี้ก็สามารถมาผสมเสื้อทำแบบชิงช้า ไม่มีเงิน เฮ้ยไอตรงข้างบนตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดูไอตรงข้างบนตรงเนี้ยเหมือน แบกข้าวรอบเพลงช้าเลย เออแต่งเป็นแม่ใจร้ายปะ แม่ลาปเซลอะใจร้าย บ้านมีรถยนต์ อยู่ถึงถาวรไหมอยากให้อยู่ถึงถาวร ถ้าไม่อยู่ถึงถาวรโกรธคนทำนะคะ จะแต่งเป็นบุพเพสันนิวาส <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วคือ อืม โรงเรียนอะไรอะต้องนึกอะ